มาดูกันดีกว่าอัปเดตทุกร่างนะครับของลูฟี่ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องพลังผลปีศาจของเขาและร่างต่างๆของเขานั้นมีอะไรกันบ้างสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเกี่ยวกับทุกร่างของลูฟี่เลยนะครับก็เนื่องได้ว่าวันที่ ห้า เดือน ห้า นี้เป็นวันเกิดของลูฟี่นะครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับลูฟี่นะครับมานำเสนอทุกคนก็เลยทำนะครับเกี่ยวกับร่างของลูฟี่ละกันนะครับว่าร่างที่เขามีทั้งหมดในเรื่องนะครับนับนะครับเฉพาะมังงะนะครับหรือว่าในเรื่องหลักๆเลยเนี่ยว่ามีร่างอะไรกันบ้างนะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นจริงๆแล้วเป็นพลังผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายานะครับอย่างผลฮิโตฮิโตนะครับผลมนุษย์โมเดลนิกะนะครับทำให้เขานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านิกะที่คล้ายกับยางนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างก็จะมีร่างทุกร่างนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างหลักร่างพิเศษนะครับที่มีการเพิ่มเติมมาจะมีร่างที่คุณชื่นชอบหรือไม่ไปรับชมกันเลยแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับอวยพรวันเกิดลูฟี่ด้วยและกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเรามาเริ่มต้นที่ร่างแรกของลูฟี่กันก่อนเลยนะครับสำหรับลูฟี่เวอร์ชั่นน้ำเป็นอีกหนึ่งร่างพิเศษของลูฟี่นะครับที่เอาไว้ใช้ในการต่อกรนะครับของค็อกโคไดเพียงผู้เดียวเลยในยุคสมัยนั้นนะครับลูฟี่ยังไม่สามารถใช้ฮาคีได้จึงทำให้เขานะครับในการที่จะต่อกรนะครับกับบุคคลที่มีพลังผลปีศาจสายโรเกียอย่างค็อกโคไดเนี่ยเป็นอะไรที่มันยากมากเลยแต่เนื่องด้วยว่านะครับพี่เคของเราเนี่ยดันเป็นผลปีศาจนะครับที่เป็นผลปีศาจทรายสายโรเกียซึ่งทรายนะครับเมื่อโดนน้ำแล้วจะจับตัวเป็นก้อนนะครับจึงทำให้นะครับลูฟี่เลยแก้ทางโดยการที่ใช้น้ำนี่แหละในการต่อกรนะครับกับค็อกโคไดนะครับเพราะว่าเมื่อทรายจับตัวเป็นก้อนเมื่อไหร่แล้วแล้วก็พี่ฟี่ของเรานะครับก็สามารถโจมตีได้ในทันทีลูฟี่นะครับด้วยความที่ว่าเป็นยางนะครับจึงสามารถกินอะไรก็แล้วแต่นะครับแบบได้แบบไม่อั้นเลยนะครับแล้วก็กินน้ำเข้าไปนะครับจนตัวพองเนี่ยกลายเป็นเหมือนลูกโป่งเลยแต่ว่าในท้ายที่สุดนะครับเขาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับในการจัดการค็อกโคไดได้ในหนแรกจึงนับได้ว่าร่างนี้นะครับก็เป็นร่างพิเศษของลูฟี่เลยในช่วงแรกๆนะครับที่เขานะครับต่อกรนะครับกับเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างค็อกโคไดมาต่อที่ร่างต่อไปนะฮะของลูฟี่กันต่อเลยสำหรับเกียร์สองอีกหนึ่งพัฒนาการของลูฟี่นะครับในการที่ทำให้ผลปีศาจของเขามีความสามารถมากยิ่งขึ้นมากกว่าการที่ว่าใช้ผลปีศาจธรรมดานะครับยืดไปยืดมานะครับในการทำนู่นทำนี่แต่อันนี้นะครับก็คือเป็นการพัฒนานะครับให้ผลปีศาจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเราได้เห็นลูฟี่นะครับเริ่มต้นจากการใช้เกียร์สองนี่แหละโดยลูฟี่นะครับใช้เกียร์สองครั้งแรกนะครับจากการที่เขาปะทะกับบรูโน่นะครับเพราะเขานะครับจะต้องไปตามตัวโรบินนะครับกลับมาจากการที่ถูกคนของรัฐบาลโลกจับตัวไปโดยจุดเด่นของเกียร์สองนะครับที่แบบโคตรจะเด่นเลยก็คือการตอบสนองนะครับที่แบบโคตรจะเร็วนะครับแล้วก็การโจมตีที่เร็วด้วยนะครับจากการที่เขาทำการปั๊มให้เลือดสูบฉีดทั่วร่างกายนะครับในอัตราที่มันเร็วมากเพื่อต้องการให้ร่างกายของเขานะครับตอบสนองทำให้ลูฟี่นะครับสามารถโจมตีแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว แต่ว่านะครับถึงแม้ว่าจะมีประสิทธิภาพที่มันดีขนาดนี้ แต่มันก็มีข้อเสียมากเลย เพราะการใช้เกียร์สองของลูฟี่นะครับทำให้ภาระทางร่างกายของเขาเนี่ยจะรับภาระที่มันหนักมากๆ เพราะว่ามันเป็นการเร่งนะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับแล้วก็เป็นการรับภาระหนักของร่างกาย คือสังเกตง่ายๆเลยนะครับลูฟี่นะครับหากใช้ร่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วแล้วก็นะครับสีหน้าของเขานะครับก็จะซีดเซียว แล้วก็เขานะครับก็จะเหนื่อยมากเลยจากการใช้เกียร์สอง แต่ก็แน่นอนแหละว่าหากต้องการแลกนะครับในการเจอศัตรูนะครับที่มีความไวสูงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มันตอบโจทย์ลูฟี่มากเลย แต่ในปัจจุบันนี้นะครับปัญหาตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะหมดไปแล้วนะครับจากการที่ลูฟี่นะครับได้ฝึกฝนอย่างหนักทำให้ร่างกายของเขาสามารถแบกรับนะครับการใช้เกียร์สองได้ แล้วก็บวกกับการที่เขามีฮาคีนะครับในการเคลือบหัวใจ และร่างกายของเขานะครับจึงทำให้ดูเหมือนว่าการใช้เกียร์สองจะไม่เป็นอันตรายต่อลูฟี่อีกต่อไปแล้ว มาต่อที่ร่างต่อไปก็คือเกียร์สามนะครับอีกหนึ่งพัฒนาการเหมือนกันนะครับจากการปรับปรุงนะครับพลังผลปีศาจของเขาเนี่ยให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยการที่เขานะครับสูบลมเข้าไปในร่างกายเพื่อเพิ่มขนาดเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับก็คือสมมุติว่าสูบลมเข้าไปที่หมัดนะครับก็คือต้องการให้มันหมัดใหญ่มากๆเลยนะฮะในการโจมตีศัตรู หรือจะเป็นการสูบลมนะครับเข้าไปที่ขาก็ได้นะครับเพื่อต้องการให้ขาตัวเองเนี่ยโคตรใหญ่เลยนะฮะก็แล้วแต่เลยนะครับในการที่จะทำซึ่งตรงนี้นะครับสามารถเพิ่มพลังในการทำลายที่มันสูงมากๆ แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือ ความเร็วในการโจมตีของเขาจะลดลงนะครับและเมื่อเขาเนี่ยปล่อยลมออกมานะครับตัวของเขาเนี่ยก็จะแบบว่าตัวเล็กเลยนะครับเนื่องจากว่าลมเนี่ยมันฟีบออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียนะฮะแต่ถ้าแลกมาด้วยพลังโจมตีที่มันรุนแรงขนาดนั้นนะครับก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ลูฟี่นะครับยอมที่จะเป็นแบบนั้น โดยเขาใช้เกียร์สามครั้งแรกจากการที่เขานะครับพังประตูที่ เอ็น เอส Lobby นะครับจนเมื่อเขายกเลิกการเป็นเกียร์สามนะครับตัวของเขาก็เล็กลงแบบเล็กมากๆเลยนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปแต่เป็นนั้นว่านะครับมันก็คุ้มค่าเลยครับกับการที่ใช้พลังที่สุดยอดอันนี้ มาต่อที่ร่างต่อไปเลยนะครับเป็นร่างพิเศษของลูฟี่นะครับก็คือร่าง Nightmare สำหรับร่าง Nightmare นะครับเป็นร่างที่เอาเงานะครับของคน หนึ่งร้อย คนนะครับในเกาะทิลเลอร์บาร์กมายัดใส่ในตัวของลูฟี่นะครับจนเกิดเป็นปรากฏการณ์นะครับร่างสุดยอดอย่าง Nightmare ของลูฟี่ที่เป็นร่างนะครับที่สุดโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับสามารถต่อกรนะครับกับทั้งเกโคโมเรียนะครับหรือว่าออสได้คือเป็นอะไรที่แบบโอ้โหลูฟี่เองจะโหดไปไหนเลยเนี่ยต้องขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าไอ้ร่างหนึ่งร้อยร่างนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยเงาเนี่ยที่เข้ามาใส่ในตัวของลูฟี่ถ้าหากหนึ่งคนนะครับเก่งเท่าไหร่นะครับก็จะเพิ่มพูนความสามารถของลูฟี่ไปเท่ากับว่าลูฟี่นะครับได้ความสามารถและก็ความเก่งกาจของคนหนึ่งร้อยคนนะครับมารวมในตัวของเขาจึงทำให้ลูฟี่ร่าง Nightmare นะครับก็จะมีความสามารถที่มันหลากหลายมากเลยนะครับคือง่ายๆนะถ้าคนที่เขาเนี่ยได้เงามานะครับมีความเก่งกาจด้านใดนะครับเขาจะได้ความเก่งกาจนั้นมาอย่างคนนั้นนะครับมีความเก่งกาจทางด้านดาบลูฟี่นะครับเขาก็จะเก่งดาบถ้าคนคนนั้นที่ได้รับมานะครับมีความเก่งกาจนะครับทางด้านปืนลูฟี่นะครับก็จะสามารถควงปืนนะครับแล้วก็ยิงปืนได้แบบโคตรแม่นยำเลยนะครับจึงทำให้ร่าง Nightmare ก็เป็นอีกหนึ่งร่างนะครับที่สุดโหดของลูฟี่เลย และมาต่อที่ร่างต่อไปนะครับเกียร์สี่โดยเขาใช้ครั้งแรกนะครับในอาณาจักรเดดโรซานะครับในการปะทะกับโดฟามิงโกโดยมันเป็นร่างนะครับที่ลูฟี่เนี่ยได้ฝึกนะครับช่วงระยะ สอง ปีนะครับตอนช่วง time skip โดยการเป็นเกียร์สี่ของลูฟี่เนี่ยตัวของเขาจะใหญ่โตกล้ามของเขาจะใหญ่นะครับและเขาจะมีแรงนะครับในการโจมตีที่มันมหาศาลมากๆและบวกกับการที่เขาเนี่ยสามารถใช้ฮาคิเกราะนะครับได้แบบคล่องแคล่วแล้วนะครับจึงทำให้เขาสามารถควบคุมร่างเกียร์สี่ได้แบบแข็งแกร่งแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับก็คือการเป็นเกียร์สี่เนี่ยมันจะทำให้เขานะครับใช้ฮาคิเกราะแบบมหาศาลมากๆเลยและแน่นอนแหละครับว่าลูฟี่เนี่ยเขาจึงไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้และเมื่อนะครับฮาคิเขาหมดแรงกำลังลงไปนะครับเขาจะต้องใช้เวลาในการพักในประมาณสิบนาทีร่างกายของเขานะครับจะไม่สามารถขยับได้และการโจมตีของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นลูกโป่งนะครับในการที่จะใช้แรงดีดนะครับในการโจมตีศัตรูซึ่งจะเป็นแรงดีดนะครับที่มันมหาศาลมากๆเลยสำหรับเกียร์สี่อ่ะผมลืมบอกไปนะครับว่าเกียร์สี่ที่ผมหมายถึงเนี่ยอันนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็คือเวอร์ชันเบลแมนเพราะว่าในต่อมาในอนาคตนะครับลูฟี่เขาพัฒนาเกียร์สี่ของเขานะครับในการทำให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นเรามาต่อที่ร่างพิเศษของลูฟี่กันบ้างดีกว่านะครับร่างพิเศษพวกนี้นะครับก็จะอยู่ภายใต้นะครับของเกียร์สี่ทั้งหมดเลยโดยร่างนี้นะครับก็คือร่างแท้งแมนโดยการที่เขานะครับใช้ครั้งแรกในการเจอกับแคคเกอร์โดยแคคเกอร์นะครับเขาคือหนึ่งในสามแม่ทัพขนมหวานนะครับของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมโดยเป็นร่างที่ลูฟี่นะครับเขากินจนตัวเขาเนี่ยใหญ่โตนะครับแล้วก็จุดเด่นของร่างนี้เลยก็คือร่างของเขาที่ใหญ่โตเขาสามารถป้องกันนะครับการโจมตีได้แบบโคตรดีเลยนะครับแล้วก็ counter attack การโจมตีนะครับด้วยการที่ว่าพอตัวใหญ่แล้วใช่ไหมครับหนังท้องของเขาก็จะตึงนะครับจึงทำให้นะครับเขาสามารถสะท้อนนะครับการโจมตีของแครกเกอร์ได้นะครับและจนในท้ายที่สุดเขาก็สามารถชนะแครกเกอร์ไปได้นะครับจากร่างแทงแมนของเขาและมาต่อที่ร่างพิเศษอย่างสเน็กแมนก็สเน็กสมชื่อเลยแหละครับเพราะว่าร่างนี้นะครับมันเหมือนกับว่าลูฟี่เนี่ยเป็นงูเลยนะครับเพราะว่าการโจมตีของเขาเนี่ยมันจะเหมือนงูนะครับโดยการโจมตีนี้นะครับเป็นการแก้ทางคาตาคุรีนะครับที่เขาสามารถมองเห็นอนาคตอันสั้นได้เนื่องจากว่าเขานะครับสามารถใช้ฮาคิสังเกตขั้นสูงได้โดยการโจมตีนะครับก็จะเลื้อยเป็นงูนะครับเพื่อดักทางนะครับคาตาคุริในการที่จะเดาทางเขานะครับในการโจมตีซึ่งมันก็น่าจะเป็นการแก้ทางได้ชั้นดีเลยแหละครับหากเจอศัตรูนะครับที่มีฮาคิสังเกตขั้นสูงนะครับที่สามารถมองเห็นอนาคตอันสั้นๆได้แล้วก็มาที่ร่างปัจจุบันนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือเป็นลูฟี่ร่างเกียร์ห้านะครับโดยแน่นอนนะครับว่าหลังจากที่มีการเปิดเผยว่าพลังผลปีศาจที่แท้จริงของลูฟี่นั้นนะครับก็คือผลปีศาจสายโซออนนะครับผลฮิโตฮิโตนะครับโมเดลนิกานะครับหรือว่าผลมนุษย์นะครับโมเดลนิกานะครับโดยนิกานั้นจะมีความสามารถยืดหยุ่นนะครับคล้ายกับยางยืดจึงทำให้เมื่อพลังผลปีศาจตื่นขึ้นนะครับก็เลยก่อกำเนิดเกียร์ใหม่ของลูฟี่นะครับอย่างเกียร์ห้านั่นเองนะครับโดยพลังผลปีศาจนี้นะครับเมื่อตื่นขึ้นแล้ว กลายเป็นเกียร์ห้านะครับความสามารถก็คือสามารถทำให้ร่างกายตนเองนั้นไปในรูปแบบไหนก็ได้นะครับอย่างเช่นอยากจะใหญ่สุดๆก็ใหญ่ได้อยากจะเล็กสุดๆก็ได้นะครับหรือนะครับการโจมตีศัตรูนะครับก็ทำให้ศัตรูนั้นหน้ายู่ไปพร้อมกับหมัดของตัวเองได้ศัตรูนั้นนะครับกลายเป็นยางหรือรอบตัวของตัวเองนั้นกลายเป็นยางไปหมดเลยนะครับด้วยความสามารถนะครับที่ตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจด้วยความสามารถนี้นะครับทำให้เขาไม่จำเป็นนะครับจะต้องเคลือบฮาคิในการใส่นะครับเพื่อให้ร่างกายของตนเองนั้นใหญ่โตนะครับอย่างก่อนหน้านี้เกียร์สี่นะครับมันต้องใช้ฮาคิใช่ไหมเพื่อเป็นแรงดีดนะครับในการทำให้ใหญ่โตแล้วก็เป็นแรงดีดในการโจมตีแต่พอเป็นเกียร์ห้าแล้วฮาคิไม่จำเป็นแล้วนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ save พลังของลูฟี่มากๆและความสามารถอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นสามารถฟื้นฟูร่างกายมาได้อย่างรวดเร็วนะครับและนี่นะครับก็คือความสามารถของเกียร์ใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ของลูฟี่อย่างเกียร์ห้าก็อันนี้นะครับเป็นคลิปอัปเดตนะครับอย่างที่ผมบอกไปประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งเชื่อว่าถ้าอนาคตจะมีเกียร์ใหม่อีกเนี่ยก็คงจะต้องรอนะครับอีกหลายปีเลยล่ะก็หวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะชื่นชอบนะครับในแต่ละร่างของลูฟี่นะครับหลังจากที่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นเป็นพลังผลปีศาจสายโซออนนะครับผลมนุษย์นะครับโมเดลนิกะนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบละกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับและอยากจะรับชมเรื่องราวข้อมูลข่าวสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับวันพีชก็สามารถ request มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวทำให้นะครับก็พยายามสลับข้อมูลนะครับกับเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจในเรื่องนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบและสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ